ชั่งน้ำหนักไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมวยชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวท 175 ปอนด์ซึ่งเป็นการชิงแชมป์โลก 3 สถาบัน WBC WBO และ IBF ระหว่างอาเธอร์ เปเตอร์ปิเยฟ สถิติการชกชนะ 19 ยังไม่แพ้ใครน็อก 19 ครั้ง เจ้าของตำแหน่งชาวแคนาดา พบกับคอลัมสมิธผู้ท้าชิงชาวอังกฤษ สถิติการชกชนะ 29 แพ้ 1 น็อกเอาท์ 21 ซึ่งผลการชั่งน้ำหนักปรากฏว่า เปเตอร์ปิเยฟ เจ้าของแชมป์โลกชั่งได้ 175 ปอนด์พอดี ขณะที่ผู้ท้าชิงอย่างคอลัมสมิธชั่งได้ 174.6 ปอนด์ซึ่งเบากว่า 0.4 ปอนด์ มวยคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 สามารถรับชมได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป สนุกแน่ครับคู่นี้